สวัสดีค่ะวันนี้นะคะจะมากินพาน้องยิมมากินบาร์บีคิวพลาซ่าบาร์บีคอนเคยกินไหม
บาร์บีคอ น เคยค่ะ
เคยสิหลายครั้งแล้ว
หนึ่งครั้งเองมั้งหนูจำความได้อะ
เออ เฮ้ย
เคยกินกับปลาแม่สักครั้งสองครั้งหนูเคยกิน
เคยไปกินบ่อย
ครั้งเดียวไม่เคยเลย
กับเพื่อนไหม
เอาจริงเหรอทำไม
หนูเคยกินแค่ครั้งเดียวในชีวิตเลยหนูจำได้
ไม่ป้ากับแม่เคยไปกินกี่ปีแล้วแม่
อ๋อ
แล้วหนู
ตั้งแต่แม่อยู่มมัธยมปลายอะ
จริงเหรอแสดงว่ามันเก่าแก่มาก
ประมาณสามสิบกว่าปีแล้วอะ
ร้านนี้ตำนานนะ
แต่หนูจำได้ว่าแบบว่าหนูไม่ค่อยประทับใจ
ทำไมอะ
อ้าว เดี๋ยว
มันเป็นเหมือน à la carte แล้วแบบว่ามันก็แบบสั่งมาจานเดียวแล้วหนูก็งงๆอะไรอย่างเงี้ย
ที่มันมีข้าว วันนี้เป็นบุฟเฟ่ถ้าเกิดมีเป็นบุฟเฟ่ทีไรปาก็จะมาแบบแม่ไปกินกันทุกทีเลย
แต่ปกติมันไม่เป็นบุฟเฟ่ต์ใช่ไหมคะ
ปกติจะไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ต์อยู่ชั้นสามป่ะบาร์บีคอนนะปกติเขาจะเป็น à la carte เขาไม่ได้เป็นบุฟเฟ่ไงเขาว่าใช้เป็นสั่งเป็นจานๆแต่ว่าพอมีบุฟเฟ่ทีไรคนแน่นทะลักทุกทีไม่นี่เรากดจองคิวตั้งแต่ยังขับมาไม่ถึงเซ็นทรัลนะพอใกล้ๆถึงเราก็กดจองคิวที่คิวคิวนะสี่สิบคิวตอนนี้เราก็ไปเดิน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 ช้อปปิ้ง
อืม นี่ไงมาแล้วบาร์บีคิวพลาซ่า
อ่า
อ่ะทำไมเขาเรียกบาร์บีคอนนะ
เพราะว่าไอ้ตัวสีเขียวๆที่อยู่หน้าร้านน่ะชื่อตัวบาร์บีคอนไง ตัวมาสคอตเขาอะ
อ๋อ ทำไมเราเรียกบาร์บีคอนนะ
เนี่ย ตอนนี้เหลือ เฮ้ยจะถึงคิวแล้วเขาบอกอีกสี่คิว ก็คือกี่นานนะรอไปสี่สิบคิวเนี่ยประมาณชั่วโมง
ชั่วโมงหนึ่ง
ชั่วโมงหนึ่ง
หนึ่งเอออันนี้หมูสามเก้าเก้า
หมูสันคอหมูสไลด์หมูคอชาชูหมูซอสซอสซีสหมูซอส spicy เบคอนหมูสับชั้นหมูสับชั้นที่มีแล้วไม่เหลือจะบูกระจบแล้ว
เร็วนิดหน่อย อ่าเนื้อมีอะไรนะ
แล้วก็หมูเนื้อสี่เก้าเก้าจะเพิ่มอะไรมา
เนื้อสันคอสไลด์เนื้อสันคอมิโซะเนื้อสันคอชาบูเนื้อสันคอมิโซะเนื้อสันคอ spicy เนื้อหมักนุ่มเนื้อราดปลา
เนื้ออะไรนะ
เนื้อราดปลา
เนื้อ เนื้อลาดปลาคืออะไรวะ
เนื้อราดน้ำปลา
เอหนึ่งเจ็ดหนึ่งครับ
ราคาเท่าไหร่คุณแม่
บุฟเฟ่หมูเนื้อสี่เก้าเก้าถ้าหมูทะเลห้าสองเก้าถ้าหมูเฉยๆ
ที่เราจอง
กี่ท่านครับ
สามเก้าเก้า เราจะเอานี้หมูเนื้อสี่เก้าเก้า
รู้จักหมูทะเลไหมจิ๋ว
หมูที่ว่ายน้ำเป็น
สแกนติดตามคิวได้เลยครับ
อันนี้เขาให้ self serve เพราะว่าป๊าเขาหนูว่ามันจุดกำเนิดมาจากป๊าป๊าสั่งเยอะเกินพอไหม
พอแล้วเดี๋ยวเขาเติม
อ๋อ อันนี้
โอ้ย
เขาจะเปลี่ยนภาษาอังกฤษว่าอะไร
เอ่อ
อย่าบอกว่า
garlic fried rice rice
ผิดหวังมาก เบคโร สั่งให้ปลาด้วยเออบางปีเขาจะมีให้เติมเบคอนนะจิ๋ว
โอ้ยร้อน โอ้ยร้อน ปะค่ะ
พอเปิดฝานี่ดิ
อันนี้ใส่ไว้ในไหนอ๋อนี่
เปิดฝานี่จะมีเบคอนให้โรยมีไหม
มีแต่ต้นหอมซอยกับกระเทียม
ไหนเปิดสิ อ๋อนี่แหละเนี่ยอร่อย มามามานี่เอาช้อนที่ตักลูกของแม่
โห <laughs> ยังไม่รู้อ่ะ
เยอะเยอะกว่าที่หนูคิดอ่ะ พอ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  แล้วอีกฝาหนึ่งเป็นอะไรลูก
อีกหอมนึงเป็นต้นหอมทอดซอยค่ะ
เออมา
เยอะกว่าที่หนูคิดไหม
นิดเดียวนิดเดียวไม่เยอะ พอพอพอ อย่าให้มันหกสิ
นี่ของหนูสวยกว่าของป๊าอีก ปะ หน้าตาคล้ายๆน้ำจิ้มซีฟู้ดหรือเปล่า
เออลองดูที่ปลาไม่เคยเหมือนกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวมันระวังมันพวด
นี่คือวิธีที่ถูกต้อง
เทลงข้างบนเหรอคะ
อืม
จานไปเริ่มเลยนะ
ปลาชอบกินผักนี้มากเลย
เชื่อค่ะ
เอามันหมูมา เอาคืนพี่ก็ไปเลยค่ะ
โอ้ย เปิดน้ำให้หน่อย
อ๋อเนี่ยเนื้อ
เนื้อหมดเลยหรือเปล่าคะ
เนี่ยหมู
ไหนเอาหมูมา
หมูไว้ตรงหน้าแม่ก่อน
ใช่เหรอมันคือหมูเหรอคะ
ใช่ใช่ นี่เนื้อ
อ๋อแต่มันก็เยอะเหมือนกันนะครึ่งจานอะ
อืม
ไอ้ยครึ่งอันเล็กอะ
วิจารณ์เขาเก๋ไงจิ๋วดูดิ
ใช่ไหม
เนี่ยขึ้นวงกลมแล้วกดวงกลมได้ดิ
ว้ายเก๋มาก
เก๋ไหม
ของเขาเพื่อให้วางซอนหรือเปล่า
เหรอ เนี่ยเหรอ เฮ้ย
ใช่ไหม
อ่ะ ลงก่อนเลยนะ
อันนี้เรียกหมูกระทะถูกไหมคะ
ไม่ใช่อ่ะมันเป็นบาร์บีคิวลูก หมูกระทะมันต้องอารมณ์แบบเตาถ่านอย่างเงี้ย
แต่บาร์บีคิวมันก็คือที่เสียบไม้ก็เรียกบาร์บีคิวเหมือนกันไม่ใช่เหรอคะ
เออเนาะ
แล้วแบบไหนมันถึงจะแยกว่าเมื่อไหร่คือหมูกระทะเมื่อไหร่คือบาร์บีคิวอ่ะ เพราะบางคนก็เรียกอย่างเงี้ยคือหมูกระทะป่ะ
ไม่เรียกไม่มีใครเรียกแบบนี้หมูกระทะ
ไม่เพราะหมูกระทะบางร้านก็หน้าตาอย่างเงี้ยที่เขาตั้งชื่อร้านว่าหมูกระทะ
ไม่ค่อยมีลูกไม่ไม่เคยเห็นนะหมูกระทะมันต้องเป็นแบบเตาถ่าน
ก็ที่หนูไปกินกับเพื่อนอะเตาหน้าตาอย่างนี้เลย
แต่มันเป็นแบบว่ามีรูๆใช่ไหมล่ะเป็นเงินเงินใช่ไหม
เป็นสีขาวมีสีเป็นสีทอง
เหรอ
แต่ว่าตั้งบนเตาไฟฟ้าเตาแกะเตาไฟฟ้าค่ะ
อ๋อ
หน้ายิ้ม อ้าว มันจะพอเหรอคะทำไมเดี๋ยวรอรอก่อนไหม
น่ายิ้ม
แล้วเส้นจะเอาลงตรงไหนอ่ะหนูเอาอะไรนะ
เนี่ยไปเลยค่ะไปหมดเลยลูก
ว้าว ยังไม่สุกตรงนี้อ่ะ มันจะไหม้เกินไหม หน้ามันหน้ามันน้ำตาลเลยอ่ะเห็นปะ <laughs> เฮ้ยชี้หนูโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหนูลืมลืมใส่เนื้อทำไงดีอ่ะ
เจ๊ทำเองเลยทำไงลูก
ทำยังไงอ่ะ
เอาไปย่างนะ
เอามันหมูออกก่อนได้ไหมคะ
ได้
แต่ถ้วยมันหมูเรานี่ไงเอาใส่นี้ก่อนได้ไหมใส่ถ้วยผักก่อนได้ไหม
อืม กินยางป้ากินแล้วนะนี่
ยังยังป้ากินเลย อร่อยไหมคะ
อืม รสชาติที่คุ้นเคย
รสชาติที่หนูเคยกินครั้งเดียว มา
คือร้านเนี้ยน้ำจิ้มเขาเด่นจริงอ่ะ
อืม
น้ำจิ้มเขาอร่อยจริงอ่ะปลาชอบ
อร่อย อืม อร่อยนะ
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 เนื้อนี้ดีด้วยจิ๋วเนี่ยรอเนื้อนี้ คือชนิดเนื้อเขามีให้เลือกไม่เยอะนะแต่ว่าดีนะ
เออ
เฮ้ยเอาเอา
บอกตอนนี้ไม่ทันแล้วค่ะ ไม่ทันแล้ว อุ๊ยจริงร้านนี้ดีนะทำไมเพิ่งมาค้นพบ
เฮ้ยแม่กินกับป๊าตั้งนานแล้วนี้
นะ
หนูเพิ่ง
แม่ร้านหมูทั้งสองอันนี้
โอเค เดี๋ยวนะ
อ๋อหนูกัดปากตัวเองมาสามสี่วันแล้วอะที่เดินไปเลยอะ
ใช่ถ้ากัดที่เดิมแล้วมันจะบวมแล้วมันก็จะกลับที่เดิมที่เดิมที่เดิมอยู่อย่างนั้นน่ะ
เปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อย
อาจิ๋วนี่เนื้อเนื้ออีกแบบหนึ่ง
ค่ะ
อ้าวน้ำเปล่าไม่ได้รวมในบุฟเฟ่ต์เหรอ
รวมไหมเหรอ
เห็นเขาเอามาให้เป็นขวด
เนื้อชนิดที่สองนะคะ
ดีกว่าไหม
อืมเหมือนรสชาติที่สองมากกว่า
เหรอ
คือเนื้ออะไร
ไม่รู้ค่ะ
ที่แม่สั่งเนื้ออะไรนะที่จิ๋วสั่ง
มีโหจำไม่ได้แล้วอะที่จิ๋วคิดสั่งอ่ะมันว่างแล้วแม่คีบนะ
อืม
อันเนื้อสันคอซอสมิโซะ
อืม
ของแม่สั่งแต่ซอสมิโซะหมดเลย อันนี้อุ้ยอันนี้น่ากินมาก อันนี้อะไรอ่ะอันนี้หมูเหรอ
อืม
ใช่เหรอ
ใช่
แล้วทำไมจานมันเหมือนเนื้อเลยอ่ะ
เขาไม่แยกไงหรือเปล่าคะ
อืมเนื้อนี้ดีกว่า ฮะ
หรอ
อืมไม่เนื้อสองเนื้อดีกว่า
มาแล้วอันแรกเหรอ
มันได้มันธรรมดาไปอ่ะ เนื้อก็ดีนะเนื้อดีนะไม่ได้มีแบบไม่เลือกเยอะแต่ว่าโอเค หมูก็ดีนะคุณแม่หมูหน้าตาดีมากเลยนี่
คุณภาพ ดีดีหมูหน้าตาดีมากยังไม่ได้กินเลยยังไม่สุกเลยเนี่ยยังไม่ได้กินสักนิดเลย
ปกติหมูมันจะมีความแบบ ขาวกว่านี้ไหมแต่อันนี้มันสีแดงๆ
ถามวันนี้เหรออ๋อมันสีไม่วันนี้สีสวยมันมีมิโซะไงมันเลือกได้ว่าจะใส่มิโซะหรือไม่ใส่มิโซะ
ไม่นี่เขาโรยน้ำน้ำ
ร้านลองน้ำจิ้มยังไงเลยแบบเผ็ด
เอออย่างเลยเนี่ยน้ำจิ้มใหม่คุณแม่ลองไหม
น้ำจิ้มอะไรอ่ะไม่เอาวันนะตะเพดน้ำจิ้มของที่เนี่ยมันต้องเป็นอันนี้นะมันเป็นสัญลักษณ์ของที่นี่เป็น เป็น <laughs> เขาเรียกว่าอะไรเป็น signature ของเขา
Signature จริงๆอย่างแม่กินหมูอย่างเดียวสามร้อยกว่าบาทเองนะ
ใช่แต่ว่านั่งโต๊ะเดียวกันเลยต้องบวกค่าเนื้อไปด้วย
แล้วก็
กิน
เนี่ยไปลองจิ้มนี่นะ
เออป้าจะลองน้ำจิ้มอันนั้นน้ำจิ้มอะไรอ่ะ
น้ำจิ้มแบบสุกี้นะ
น้ำจิ้มสุกี้อร่อยไหม
อร่อย
น้ำจิ้มอะไรอ่ะ
ลองเลย
จริงเหรอ
น้ำจิ้มสุกี้
ป้าบอกอร่อยมาก กินดิ
นะ เหมือนน้ำจิ้มสุกี้เลย
อืม น้ำจิ้มสุกี้
ไม่เผ็ดนะ
อืม
ไม่เอาอันนี้อ่ะ ไม่สุกไหมอ่ะ
แต่ว่ามันเป็นรสชาติที่กินบ่อยแล้วอะ
เออร้านมันไงร้านนี้ก็ต้องกินเนี่ยนะ
ใช่ใช่ใช่
คือร้านนี้เทียบกับสุกี้เป็นไงฮะ
อุ้ยบอกยากอะซูกิชิมันมีแบบเครื่องเคียงเยอะดีอะ
คนละแบบ
แต่ว่าอันนี้เนื้อดีมากนะ
อืม
อร่อยดีแล้วก็น้ำจิ้มอร่อยค่ะ แต่หนูว่า มากินบ่อยๆได้ทั้งสองร้านเลยอร่อยเหมือนกัน
ร้านเนี้ยนะแม่มากินตั้งแต่มสี่มห้านะมห้ามหกอะไรเงี้ยอยู่มาสามสิบกว่าปีแล้วอ่ะเอาเมื่อก่อนก็มากินที่เซ็นทรัลลาดพร้าวเนี่ยแหละ อืม แต่ร้านอื่นๆนะที่มันเหมือนในยุคเดียวกันมันก็เหมือนหายล้มหายตายจากกันไปนะอันนี้เก่งนะ
อืม
ร้านอะไรเดีย
ไดโดมอน
เดโดมอนเนี่ย
มีใครรู้จักไหม
อืม
วันนี้เป็นวันที่รู้สึกอิ่มในรอบหลายปีมาก
กินเยอะมาก
เออกินเยอะมากเดี๋ยวกินเยอะมาก
กินข้าวผัดกระเทียมกินเนื้อเยอะมากกินชีสไปกี่ถ้วยสี่ถ้วย
ๆสามทีเลย
ตกลงเนื้ออันไหนอร่อยคะ
เนื้อที่หนูกับปลาชอบที่สุดนะ
อันนี้เหรอ
เนื้อชาบูเนื้อสันคอชาบูซอสมิโซะ
อืมคืนนี้อันนี้สั่งเพิ่มมาหลายรอบแล้ว
เออ ของแม่ก็คือเป็นเนื้อ เอ่อสันคอชาบูซอสมิโซะเหมือนกันเอ้ย
หนูไม่เคยกินรู้สึกว่ากินปิ้งย่างคุ้มขนาดนี้มาก่อนนะ
เออใช่
จริงเหรอ ปกติพิมพ์กินไม่ค่อยคุ้มไง ใช่ป่ะ
อืม
น้อยแต่วันนี้กินคุ้ม แม่พิมพ์บอกว่าแม่กินแต่กะหล่ำ <laughs> ไม่คุ้มใช่ป่ะกะหล่ำและหมู
ไม่แม่กินกะหล่ำเยอะมากประมาณแบบสิบจานใหญ่ๆอ่ะแม่กินกะหล่ำแบบเยอะมากอ่ะ
บ้าแม่แม่แบ่งกับป้าป้าก็กินไม่หรอ
ไปกิน
ป้ากินด้วยไม่ใช่แม่กินคนเดียว
อิ่มอร่อยกับบาร์บีคิวพลาซ่า
สนนราคาสามคนหนึ่งเอ้ย
หนึ่งพันสี่ร้อย
หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด อืมอยู่ใน
ถูกต้องรีบมานะเผื่อแบบว่าเอ่มเขาเรียกอะไรนะถ้าเกิดมาแล้ว
โปรโมท
มันมันถึงเมื่อไหร่อ่ะถึงเมื่อไหร่อ่ะ
บุฟเฟ่หมดอย่ามาว่าเรานะคะ ยี่สิบเอ็ดเมษาค่ะ
สิบเอ็ดเมษา
อ่ะ
มีถึงสิบเอ็ดเมษา
สิบเอ็ดเมษา
อ้าวเหรอ
ทำไมหรอพี่บอกว่าอะไร
ยี่สิบเอ็ด
ไปไปไปใครอยากมากินมากินก่อนสิบเอ็ดเมษาไป
อ๋อ